นี่เห็นบ่ครับกุ้งครับ เขาแน่เด้อครับเด้อเนี่ย นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับ คือครับคือ อู้ครับ เป็นไงครับพี่น้อง อันยะครับอันยะ พ่อได้ก้อยครับพ่อได้ก้อยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามายามกุ้งนะครับ เวลาช่วงนี้ก็ประมาณ 6:30 นนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ มาแต่เช้าเลยครับ มื้อนี้ใส่กุ้งไว้4หลังนะครับ4ตุ่มนะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ ใส่ไว้ในหนองน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปยามตุ่มแรกนะครับ อันนี้ตุ่มที่2เนาะ เดี๋ยวไปยามตุ่มแรกนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ บรรยากาศ โคตรหนาวเลยครับ อากาศเย็นเลย ก็ลุ้นตุ่มแรกนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ ปาดพี่น้องครับปาด กุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้ง เดี๋ยวเบิ้ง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  โอ้ เขาแน่อยู่ครับเขาแน่อยู่เขาแน่อยู่ ปาด นี่เห็นบ่ครับกุ้งครับ เขาแน่เด้อครับเด้อเนี่ย นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับ คือครับคือ เดี๋ยวเรา ต้องเอาน้ำใส่ถังนิดนิดหน่อยครับใส่ถังก่อน <coughs> เดี๋ยวสิเทเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิได้หลายส่ำใด แต่ว่าก็มีเข่านะครับ มีเข่านำนะครับ ค่อยไปเลือกเอาเนาะ นั่นนะครับ หลังแรกครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังสองกันนะครับเนาะ ไป มื้อนี้ใส่สี่หลังนะครับ มื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งหลังสองนะครับ หลังสอง คันได้หลังซ้ำๆกันนี่ครับ ผมว่าพอก้อยนะครับ มื้อนี้ครับ หมานบ่หลังสอง โอ้ หลังสองกับเขาครับ สูสีกันนะครับ ผมว่า เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนครับ อิ๊ช ไป ปาดครับ อู้ครับ เป็นไงครับพี่น้อง อันยะครับ อันยะ พ่อได้ก้อยครับ พ่อได้ก้อยนะครับ บ่หยังครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเทเบิ่งเลยนะครับ มีเข่านะครับ มีเข่า เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา อันนี้สองหลังนะครับ ได้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังสามนะครับ หลังสามสิหมานบ่เอ้ย โอ้ <laughs> เกือบตกน้ำครับ หมานบ่หลังสาม หลังสามก็อัญญะครับอัญญะครับ หลังสามกับอัญญะนะครับ หลังสามอัญญะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังซีเลย เดี๋ยวมันเททีเดียวครับ อี หลังซีเป็นจั่งใด หลังที่สุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายอัญญะบอนะครับ หลังสุดท้ายก็อัญญะครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งครับ หลังสุดท้ายก็อัญญะ ไป เดี๋ยวเขากลับครับ เดี๋ยวลองไปเทเบิ่งข้างบน ไป ทางก็ขึ้นยากลำบาก มื้อนี้สี่หลังนะครับ มื้อนี้สี่หลัง อันนี้สอง เดี๋ยวเทเบิ่งนะครับ อันนี้หลังที่สาม นี่ครับ สามหลัง สามหลังในซ้ำนี่นะครับ เออ กุ้งมีโตงามนะครับ กุ้ง ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังซีนะครับ แกะยาก เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับ หลังสุดท้ายนะครับ ไว้ได้หลายบ่ บรรยากาศหนองน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาหลังซีครับ หลังซีเทมกัน สี่หลังนะครับเนี่ย สี่หลังนะครับ นี่ พ่อได้ก้อยนะครับ พ่อได้ก้อย มื้อนี้บ่ผิดหวังนะครับ กุ้งสี่หลัง ใส่สี่หลังบ่ผิดหวังนะครับมื้อนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มื้อนี้บ่ผิดหวังนะครับ บอกเลยมื้อนี้บ่ผิดหวังครับ สวัสดีครับ